ห้า การให้เพื่อสายใยย่าและหลาน สิ่งแรกก็คือการให้ความรักนะคะ ความรักเยียวยาได้ทุกสิ่ง แล้วถ้าเราทำอะไรกับเขาด้วยความรักนะคะ คนที่ได้รับความรักจากเราเขาสัมผัสได้ค่ะว่าสิ่งนั้นเราให้ด้วยความรัก แต่ความรักตรงนี้ต้องรักให้ถูกทางนะคะ ไม่ใช่รักแบบตามใจทุกเรื่อง ต้องรู้ว่าเรื่องไหนได้เรื่องไหนไม่ได้ สอง ให้ความอบอุ่น ง่ายที่สุดก็คือในเรื่องของการกอดนะคะ การกอดสามารถส่งความอบอุ่นจากผู้กอดไปสู่ผู้ที่ถูกกอดได้โดยผ่านการสัมผัสนะคะ ให้การกอดเป็นอะไรที่ไม่ต้องซื้อหาค่ะ ง่ายที่สุดและทำได้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆค่ะ สาม คือในเรื่องให้ความเข้าใจค่ะ โดยเฉพาะต้องเข้าใจในเรื่องของพัฒนาการของเด็กในแต่ละวัยค่ะ โดยเฉพาะทางด้านอารมณ์และก็ด้านสังคม เพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกตรงนี้เนี่ยเป็นมาจากพัฒนาการของเขา หากเราเข้าใจเราจะให้การดูแลเขาได้อย่างถูกต้อง เสมือนให้เราเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาทีเดียวค่ะ สี่ ให้การชมค่ะ ชม ชมไปให้เยอะๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเหลิง การชมด้วยคำพูดที่ดีๆ ทำให้เขามีกำลังใจ และเมื่อเขาขึ้นสู่ระดับที่เสมือนได้รับรางวัลมาแล้ว เขาจะไม่ปล่อยตัวเองให้ตกต่ำลงมา คือเขาต้องรักษารางวัลที่เขาได้รับไป จากคำชมที่เราชมไปค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าลูกหลานจะเหลิงนะคะ และสุดท้ายคือการให้ประสบการณ์ค่ะ ด้วยการให้ออกไปใช้ชีวิตหรือว่าใช้ประสบการณ์ด้วยกัน โดยการที่ไปเที่ยวด้วยกัน ไปทำสิ่งต่างๆด้วยกัน แล้วเขาก็จะรู้ค่ะว่าสิ่งที่เขาชอบคืออะไร และเขาสามารถไปต่อยอดเป็นอนาคตข้างหน้าของเขาได้ ห้าการให้นี้ลองทำดูนะคะ แล้วเรามาแบ่งปันกันนะคะว่าเมื่อลองไปทำแล้ว คุณย่าที่มีหลาน คุณยายมีหลาน เป็นอย่างไรบ้าง มีความผูกพันที่ดีต่อกันหรือเปล่า มีความสุขในการใช้ชีวิตไหม และเรามาใช้ชีวิตให้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ